คลิปนี้ผมนำพระกริ่งห่มคลุมที่ด้านหลังเป็นรอห้าปวเรศมาให้ดู ให้นักสะสมได้มีข้อมูลครับ องค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านสำหรับพระกริ่งผมทำคลิปอีกหลายๆองค์เป็นพระกริ่งที่เป็นเนื้อทองแดงเถื่อน ลักษณะของผิวจะคล้ายๆกัน คือจะค่อนข้างอมแดงเหมือนมะขามเปียก แล้วถ้าดูผิวเผินแบบนี้ครับ หลายคนจะพูดว่านี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่เป็นเนื้อทองแดง แต่จริงๆแล้วสำหรับการพิสูจน์พระกริ่งองค์นี้เป็นพระกริ่งเนื้อทองเหลือง เมื่อเป็นพระกริ่งเนื้อทองเหลืองเนี่ยครับ ผมอยากชวนดูอยากชวนพิจารณามากๆ องค์นี้การสแกนการตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยมีทองแดง เจ็ดสิบจุดศูนย์หก มีสังกะสี ยี่สิบห้าจุดสามเจ็ด มีเหล็ก สามจุดห้าสอง เบื้องต้นเป็นทองเหลืองที่ดูเปอร์เซ็นต์แล้วจะรู้สึกแปลก เพราะ ทองแดงสูงระดับ เจ็ดสิบ ไม่พบดีบุก ไม่พบตะกั่ว แต่มีเปอร์เซ็นต์เหล็กอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ เบื้องต้นแบบนี้น่าสนใจ เพราะ เราจะไม่เห็นโลหะแบบนี้มากมายนัก ผมสแกนพระมาเป็นพันองค์เนี่ยครับ การที่ผมพูดว่าไม่พบมากเนี่ย หมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับ เอามาเปรียบเทียบเนี่ย มันไม่ได้เห็นแบบนี้ แต่ที่น่าทึ่งคือการตรวจสอบแล้วพบทองคำขาว ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การพบทศนิยม หนึ่งตำแหน่งแบบนี้ หลายคนอาจจะไม่ได้ตกใจอะไร เพียงแต่ถ้าท่านมีข้อมูลเปรียบเทียบเยอะๆ อย่างที่ผมพยายามนำเสนอให้ท่านได้มีข้อมูลไว้เปรียบเทียบเนี่ยครับ จะเห็นเลยว่า เราพบน้อยมากในพระหล่อ ที่เราพูดกันว่าเป็นพระแก่ทองบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่เนี่ยครับ อยากจะบอกว่าพบน้อยจริงๆ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีพระโลหะ มีพระเนื้อทองเหลืองแบบนี้ แล้วท่านมีโลหะกลุ่มทองคำ โลหะมีค่าหายากแบบนี้ เบื้องต้นก็ต้องบอกละครับว่าพิเศษ หายาก เพราะฉะนั้นถ้าท่านพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง ท่านพบข้อมูลแบบนี้ ให้ท่านตั้งต้นไว้ก่อน ให้ท่านเก็บแยกไว้ก่อนเลยครับว่า ของที่หายากเนี่ย มันมีอะไรให้ท่านเอาไว้พิจารณา เอาไว้ดู เอาไว้เปรียบเทียบต่อได้บ้าง สำหรับพระกิ่งห่มคลุมองค์นี้ เมื่อผมขยาย เราจะเห็นอะไรที่น่าสนใจเข้าไปอีกครับ เพราะผิวแบบนี้ สีแบบนี้ เมื่อเราขยายเราเห็นอะไร กับในยุคนี้ครับ เดี๋ยวนี้มีร้านทอง เอาเรื่องของการตรวจสอบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาให้ดูมาให้เห็นเยอะเลย หรือแม้แต่การที่เขารับซื้อ เขา convert เขาคูณกลับไปกับเปอร์เซ็นต์ทองคำที่เขารับซื้ออะไรแบบนี้ ตอนนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆแล้วครับ เพราะฉะนั้น เทคโนโลยีวันนี้มันกำลังจะเปิดหูเปิดตากับนักสะสมกับสิ่งที่ท่านเรียนรู้มาเก่าก่อนเนี่ยครับ วันนี้ถ้าใครยังมั่นอกมั่นใจกับเนื้อพระกับการที่พูดว่าเป็นเนื้อแก่นู่นนี่อะไรแบบนี้ ท่านต้องถามแล้วครับว่ารู้ได้อย่างไร เพราะการพิสูจน์การตรวจสอบในยุคนี้มันทำได้ง่าย เพราะฉะนั้น เมื่อท่านมีข้อมูลแบบนี้ ท่านแยกความหายาก ท่านแยกต้นทุนของการสร้างพระได้ระดับหนึ่ง ท่านจะเห็นอะไรที่แตกต่างออกไปครับ เมื่อก่อนเราไม่รู้ เมื่อก่อนเราไม่มีข้อมูลแบบนี้ เรามีตำราก็จริง เรามีเรื่องเล่าก็จริงครับ แต่มันพิสูจน์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะ เรื่องของเนื้อโลหะ วันนี้มันพิสูจน์ได้ แล้วท่านล่ะครับ ท่านใช้เรื่องของการพิสูจน์แบบนี้มาอย่างไร ผมยกตัวอย่างพระเนื้อชินที่มาวันนี้ระดับอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ยังไม่มีข้อมูลเลยว่าเนื้อชินเงินประกอบด้วยอะไร สัดส่วนโลหะเป็นอย่างไร หรือแม้แต่พระกรุพระแท้พระเก่าจริงเนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์โลหะเป็นอย่างไร เพราะหลายๆคนไม่กล้าเอาไปตรวจสอบ ไม่กล้าเอาไปเปรียบเทียบ เพราะตำราไม่ได้อ้างอิงกับเปอร์เซ็นต์โลหะเลย เพราะฉะนั้นมาวันนี้ครับ ท่านต้องมีข้อมูล เอามาใช้เอามาเปรียบเทียบ หลายๆมิติแบบนี้มันยืนยันได้ เพียงแต่หลายๆท่านอาจจะรับไม่ได้ เพราะตำราที่ท่านยึดถือมันย้อนแย้งกับผลการพิสูจน์ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านแล้วว่าวันนี้ท่านมีหลักคิดอย่างไร ผมเองนำภาพจากกล้องกำลังขยายสูงให้ท่านดูให้ท่านเห็นแบบนี้ สำหรับพระกิ่งปวเรศห่มคลุมแบบนี้ครับ ในแอปขายของออนไลน์มีขายราคาหลักร้อย แต่เปอร์เซ็นต์โลหะจะไม่ใกล้เคียงนี้หรอกครับ แล้วผิวพระก็คนละเรื่องแบบนี้ ผมเองก็ซื้อกับแอปขายของมา มาตรวจสอบ ก็เห็นว่าไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจแบบนี้ ขยายดูผิวพระ เราเห็นอะไรที่น่าทึ่งเรื่องของความเหี่ยวย่น เรื่องของลักษณะสนิมที่ผิว ที่ผมพยายามจะชี้พยายามจะชวนให้ท่านดูให้ท่านเปรียบเทียบ ส่วนองค์นี้จะเก่าหรือไม่ ผมเองไม่ได้ให้ท่านต้องมาเชื่อผม เพียงแต่ผมมีข้อมูลให้ท่านเปรียบเทียบ แล้วท่านก็พิจารณา สำหรับตัวผมเองก็มีโอกาสได้แขวนบูชา แล้วก็รู้สึกพิเศษถึงสิ่งที่ผมได้รับ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้มีปัญหากับการแขวนบูชาพระองค์นี้เลย เพียงแต่สิ่งที่อยากจะนำเสนอให้กับนักสะสมได้เอาไว้ใช้เปรียบเทียบคือ เนื้อทองเหลืองที่ทองแดงระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีทองคำขาวมีแพลตินัมผสมอยู่ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ มีเหล็กอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ ซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็น ทั่วไปอย่างน้อยก็ต้องมีดีบุก ก็ต้องมีตะกั่วให้เห็น แต่องค์นี้ไม่มี เพราะฉะนั้นความพิเศษของเนื้อโลหะแบบนี้ ท่านเองก็สามารถพิสูจน์ได้ในยุคนี้ที่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ ฝากข้อมูลแบบนี้ไว้ สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ